หนึ่งของบ้านราชก็คือ บุ่งทาม และแม่น้ำมูล เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้คนอยากจะมาเดินเที่ยว หรือมาอาบน้ำเล่น นี่นักเรียนขี่จักรยาน โดยเฉพาะเป็นนักเรียนหนูน้อยด้วยนะจะไปไหนเอ่ย ไปริมบุงริมมูลเหรอ โอ้โห มีผู้คุมประกบท้ายเรียบร้อย สบายดีนะ
พาเด็กๆไปทำงาน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาจริงไม่ใช่มาแต่เสียง แวดล้อมเรามีเรืออย่างน้อย 20 ลำ ใหญ่น้อย วางเรียงรายสลับซับซ้อน ดูน่าเกรงขาม น่าสนใจ น่าทึ่ง อึ้งทึ่งเสียว มีโอกาสมานะครับ อยู่ที่ใกล้ๆกับหมู่บ้านกุดระงุม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบล